สวัสดีค่ะ
ตังมานั่ง
เอาคุณนายขึ้นน้ำแน่
เดี๋ยวพึ่ง
คุณนายอยากขึ้น
นี่ให้ตังคืนตังมา
นั่งกลางนี่
ตังมา
สวัสดีนะคะ วันนี้ตอนค่ำๆเนาะค่ะ บรรยากาศดีเด็กหน่อย
เอาสินะ
เขาจะเล่นคนเดียวเดิน
นั่งกลาง
เอาคือบ่ายตังขึ้นน้ำแน่
กลางขึ้นมาได้หรอ
เอา เอา ไปไป มันไหลดีเท่านั้นนี่
มันปลาไหลล่ะ
ไหล
มันปลาไหลมันตีหิน
ตีนหินไปเบาลงนะคะ ตั้งตั้งตั้ง
ไหลดี
อยู่มาจากกันเทิงแล้วก็ไหลมาให้
มันต้องปล่อยลงน้ำคลองนี่ บ่ใครไหลดีแม่นบ่
ลงตรงกลางไหม
ฮะ
มันลงตรงกลางมาไปพี่ใส่ค่ะ
บอกไปยังไงล่ะ
ตาม
มวนบ่
มัน
ทางบ่เรียบ ไปเร่งไปต้องเร่งมากกับตัวนี้เลยบ่ให้ออกข้าง ปล่อยเลย บ่ไหลแห้งดอก เอา
ไปจะลองให้มันไหลลงมาข้างหลังมา ปล่อยมัน
เอา
เอาทำไมเอาทำไม
บ่ไหลแห้งดอกทาง โอ้ผุนคุณนายไปแล้วผุนสิไปอาบน้ำถา
ไปเจอเพื่อนที่ตรงสาน้ำ ไปผูกมิตรไปตรงสาน้ำ
ได้ไปเลยน้ำเลยดิ
อีหยังล่ะ อุ้มเป็นหยังเนาะอุ้มอยากมาเล่นนะเขาแล้วนี่ พอบ่พามา
ยายมันเพื่อนลง
ลูกจริง
ลงมา
ลูก
พูดน้องหุ่นมา
อีหยัง อยากมาเล่นนะเขา โอ้ย
แม่พี่ไปเด้อ
ไปพุ่นเอาไปขึ้นทางเทิงก่อน
เอาพักอยู่เดี๋ยวนึง
โอ้
เออเราสิ ลบ
โอ้ลบเด้อลบเด้อพระเอกมาลบพระเอกมา โอ้ยลบหน่อยพระเอกมา พระเอกเต๋านะคะ โอ้ยห้องกากากอยากมาเล่นน้ำมูเขา เต้ อยากมาเล่นน้ำมูเขา
มาไปมาคือบอก
ไปอยู่เองไปอยู่เอง
โอเค
อยากมาเล่นให้เขาห้องกากากอยู่ ว่าแต่เฮ็ดอีหยัง
เดี๋ยวรถเอาทำไม
เดี๋ยว
เอาทำไม มุนเอาทำไม มุนลากทำไม มุนมาลาก
<laughs> เอาลงคอยเลย
ขอโทษ
เสียงห้องกากากพี่น้องเอ้ยอยากมาเล่นให้เขา
เดี๋ยว
เอายูยูยู ยู ให้พี่ป้ายขี่เบิ้ง พี่ป้ายใช้เมยแล้ว คนละเทีย เอาขึ้น
อยู่แห้งแล้วมันลมเจ็บเลย
บ่เจ็บ
บ่ไหลแห้งดอกตัวนี้
แต่ว่ามันจะ
โอ้เด็กหน่อยพุ่น
เอามา
มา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 
เล่นแน่
คนละเทียคนละเทีย หน่อยขึ้นมาได้
ขึ้นก้อนขึ้นก้อนขอขึ้นก้อน ขึ้นก้อนมัน
อย่าขึ้นคือกัน เอาออกออกออกเท่านี้รถฉันจะไปแล้ว
ออกออก
ออกเด้อออกเด้อออกเด้
เอานะคร
อั
บขอทางครับ
ขอทางแน่ขอทางแน่
ปิ้งปิ้ง
ขอทางนะครับออกนะครับ
โอ้อย่าขี่น้ำพี่ป้าย
ออก
คนละเทียคนละเทียให้พี่ป้ายไปก่อน
ออกเลยครับ
ทางไหนคร
ออกัเลย
บ
ลองเบิงลองเบิงลองเบิง
ครับ ออกเลยครับ
ตั้ง
ออกเลยครับ
มันหนาววะมันหนาววะ
พี่สาวก็ไป
นี่อย่างคุณนาย
แล้วแป๊บเดียว ยูมันจะล่มไม่ต้องคุณได้มองหินเลย เอาหินออกเลยนะ
ฮะหินอยู่ในคนละข้างเอาหินออกเลย
มันจะลงไปทาง ลงไปได้
อาอยู่มาอยู่มา ซอยอยู่มาพี่ไปหนักไหม อุ้มก็ซอยอยู่ว่ะ
พี่ไปนะ
พี่ไอ้หนัก ใส่รถอยู่ใส่
รถไง เออบ้า รถ
มาพี่มาพี่ ไปเลยพุ่นเดี๋ยวพุ่นอยู่
ไปเร็ว
ไปพี่ไปพี่นะ
ไปไหน ไปไหน
ไปบ้านเฮาก่อนเข้าบ้านเฮาก่อนรถ รถน้ำรถน้ำรถน้ำ ลบรถน้ำก่อน <laughs> เสียงห้องกากากนึกว่าอหย่าง อยากมาเล่นนะเขา เออ เดี๋ยวรถน้ำรถน้ำ เอารถมาแล้ว รถน้ำรถน้ำ <laughs> รถไปแล้ว
ไปหลัง
<laughs> ไปแล้วคุณ ม่วนบ่พี่ป้ายขี้หนุ่มบ่ ฮะ ย่านอยู่ พี่ป้ายขี้บ่หนุ่มเลยติ
พ่อหนุ่มเลยนะ
<laughs>
ไปเล่นต่อ
อยู่คนละเทีย ให้พูดชี้ติ <laughs> เอาขึ้น ผู้ใดสิขึ้น <laughs> เออเอาขึ้น <laughs> อีบ่กล้าขึ้นซ้ำ ย่านหักติ
ลงเข้ามาลงเข้ามาลงเข้ามา
เอาล้อรถพ้นไปก่อนให้รถพ้นไปก่อน ขอทางให้รถพ้นแน่ <laughs> เอา ขึ้นเออขึ้น เออเออ <laughs> เออเอาขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้งทดสอบเบิ้ง ขี่ได้บ่ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อยากขี่อยากขี่ เอาขึ้นเบิ้ง ทดสอบทดสอบ <laughs> รถไหนแล้วมันปฏิมาเทินนี่ติวันที่เตลินโอ้ย ลบรถก่อนลบรถก่อน รถเพิ่นสิไปนี่น้ำหมดแล้ววะเพิ่นสิกลับแล้ว ย่านบ่ย่านบ่ นั่น
งูมาแล้ว อยากเล่นน้ำ
ย่านบ่ย่านบ่ <laughs> ถอยหลังฉีดแล้วพี่น้องคุณ รถฉีดน้ำ โอ้ยโอ้ย
แม่สุภาพ
โอ้ย เปียกอยู่ไสอยู่คนละหม่องอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ